สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ข้าว ทำไมตอนที่ข้าวอย่างเล็กๆเนี่ย พวกท่านเคยสังเกตไหมว่าทำไมตอนข้าวเล็กๆเนี่ย มันไม่มีหญ้า ทำไมตอนข้าว สี่สิบวันไปแล้วเนี่ยหญ้าถึงมา เดี๋ยววันนี้เราจะเจาะลึกอธิบายให้พวกท่านฟังนะครับว่าไอ้หญ้าพวกนี้มันมาจากมาจากอะไรมันมาได้ยังไงนะครับ ก็อธิบายอย่างนี้ว่า ช่วงข้าวเล็กเนี่ย ก็คืออายุห้าวันเนี่ยถึงสิบวันเนี่ย เราฉีดยาฆ่าหญ้า โอเคไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็หล่อน้ำถูกไหมครับ ระหว่างที่เราหล่อน้ำและขังน้ำไว้เนี่ย ท่านสังเกตบ้างไหมว่าหญ้าเนี่ย มันตายหรือว่าไม่ตาย ฟังดีๆนะครับว่าสังเกต บ้างไหมว่าหญ้าตายหรือไม่ตาย ถ้าท่าน คุมน้ำได้ช่วงที่ท่านฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วท่านมองว่าน้ำเนี่ยสามารถท่วมหญ้าท่วมดิน แล้วก็ข้าวเนี่ยอยู่เหนือน้ำมานิดหนึ่ง อันเนี้ยท่านต้องคุมอยู่ในสภาพนั้น ไปจนกว่าข้าวจะได้สามสิบวันครับ ถ้าหลังจากสามสิบวันไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันยังมีหญ้าหลุดอันนั้นน่ะก็คือหญ้าที่มันโดนยาไม่เต็มที่หรือว่า หญ้าเหล่านั้นน่ะมันพุ่งขึ้นจากน้ำได้เราจำเป็นต้องฆ่าต้องเก็บไหมไม่จำเป็นครับ เพราะว่าหญ้าจะไม่ขึ้นแล้วก็โตกว่าที่มันมีอยู่ตอนสามสิบวันไปแล้วแน่นอนครับ ฉะนั้นไอ้ที่หญ้าหลังจากสามสิบวันไปแล้วมันมาเยอะเนี่ย มันมาเยอะเพราะว่าระหว่างที่ท่านเก็บมันระหว่างก่อนสิบห้าวันเนี่ย ท่านไม่หล่อน้ำ ท่านหล่อน้ำไม่ถึง ท่านหล่อน้ำน้อยไปท่านหล่อแล้วกลัวข้าวจะจมน้ำตาย ท่านระบายน้ำออก เมื่อท่านระบายน้ำออก ที่ลุ่มอ่ะมันจะไม่มีหญ้าแต่ที่โขดหรือว่าที่ดอนที่มีหญ้า ปะปายหรือว่าหญ้าที่อยู่บนที่สูงเนี่ย มันจะได้แค่ความชื้นมันไม่ได้โดนน้ำท่วมท่านเข้าใจไหมครับ ฉะนั้นเมื่อมันไม่ได้โดนน้ำท่วมหญ้ามันก็ฟื้นตัว เมื่อหญ้าฟื้นตัวเสร็จ ตอนที่เรามองว่า หญ้ามันตาย ข้าวเริ่มฟื้นตัวจากน้ำเราทำอะไรครับใส่ปุ๋ย เมื่อเราใส่ปุ๋ย หญ้าที่มันฟื้นอยู่บนโขดอยู่บนที่สูงปุ๊บ มันก็จะโต แล้วก็ กระเหลี่ยม อาศัย แทรกตัวแทรกซึมอยู่กับต้นข้าว ทำตัวให้เนียนและกลมกลืนที่สุด จนพวกท่านไม่สามารถมองเห็นได้ ในช่วง ยี่สิบ วันแรก หลังจาก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันปุ๊บ เราจะเริ่มทำการ ไม่วิดน้ำ ปล่อยน้ำให้เหลือเฉาะแฉะหรือว่าน้ำแห้งถูกไหมครับ หลังจาก สามสิบ วันปุ๊บ เราจะมีการ หว่านปุ๋ยใส่น้ำหว่านปุ๋ยนั่นแหละครับ รอบที่เรากำลังจะใส่ปุ๋ยรอบที่สองนี่ต่างหากครับ ที่หญ้าที่มันแอบอยู่กับข้าวเนี่ย มันพุ่งทะยานโตขึ้นแบบก้าวกระโดด ทำไมมันถึงโตขึ้นแบบก้าวกระโดดล่ะครับ ก็เพราะว่าข้าวเราเนี่ยลองจับตามองลองสังเกตดูได้เลยนะครับ ข้าวเราจะมีทั้งหมดสามร่าง ร่างแรก คือข้าว เจ็ดถึงสามสิบ วัน ข้าวอายุจาก วันที่เราเพาะปลูกเนี่ยมาถึงวันที่เจ็ด แล้วก็โดดไปจนถึงสามสิบเนี่ยข้าวมันจะยืดตัวเต็มที่มันจะสูงเต็มที่เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งคืบ นะครับหรือคืบกว่าๆเมื่อมันไปได้ถึงคืบกว่าๆปุ๊บ ข้าวจากใบโค้งงอใบเฟื้อ ใบมันก็จะเริ่มตั้งขึ้น นะครับฟังดีๆนะครับเมื่ออายุยี่สิบห้าวันใบมันจะตั้งตรง เหมือนข้าวขาดปุ๋ย จังหวะที่ใบมันตั้งตรงเหมือนข้าวขาดปุ๋ยนั่นแหละครับ ทำให้หญ้าน่ะ มันเติบโตแซงข้าว นะครับฟังดีๆนะครับข้าวเมื่อมันมีจังหวะที่หยุดการเติบเจริญเติบโตทำไมมันถึงหยุดการเจริญเติบโตก็เพราะมันมีลิมิตการโตของมันก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นร่างต่อไปนะครับแต่หญ้าเนี่ย มันก็โตแซงข้าวในช่วงนั้น เสร็จแล้วมันก็จะไปได้รับปุ๋ยตอนสามสิบวันหรือว่าปุ๋ยตอนสี่สิบวัน หญ้ามันจะงามกว่าข้าว ข้าวมันโตช้ากว่าหญ้าแล้วครับ เพราะว่าหญ้าเนี่ยรากมันแผ่ได้ไวแผ่ได้กว้างแล้วก็ลงลึกกว่า ฉะนั้นผมถึงได้บอกนะว่าสามสิบวันเนี่ย เราปล่อยน้ำแห้ง ถ้ามีหญ้าขึ้นแค่ไหนมันก็จะขึ้นแค่นั้นแหละครับมันจะไม่สามารถที่จะ มีหญ้าตรงจุดนู้นจุดนี้มาขึ้นส่วนใหญ่มันจะตกค้างจากช่วงยี่สิบวันนะครับก็คือ เรา ไม่ได้ลงไปดูในนาว่าหญ้าหลุดเยอะไหมหญ้าเหลือเยอะไหมหญ้ารอดจากน้ำท่วมไปเท่าไหร่หญ้ารอดจากการฉีดยาแล้วรอน้ำไปเท่าไหร่เราไม่รู้ ฉะนั้นมันก็ถึงได้เยอะขึ้น เสร็จแล้ว ตอนสี่สิบหรือว่าสี่สิบห้าวันปุ๋ยรอบสองรอบสามเนี่ยเราถึงได้บอกนะครับว่าหญ้าเต็มนาหญ้ามาได้ยังไง ก็มันมาจากที่ช่วงเจ็ดวันเนี่ย เราฉีดยาไปแล้วเราคุมน้ำแล้ว แต่หญ้ามันฟื้น ฟื้นเสร็จปุ๊บมันก็ทำตัวเนียนทำตัวแอบเนียนอยู่กับข้าวนะครับจนท่านใส่ปุ๋ยรอบที่สองตอนช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน คราวนี้แหละครับหญ้ามันถึงได้โตแซงข้าวไปไงครับ ฉะนั้นวิธีแก้ของผมนะครับ ก็คือตอนข้าวอายุ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยเราฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยวันที่สิบสามเนี่ยเราจะประมาณวันที่สิบที่สิบสามเนี่ยเราจะต้องหล่อน้ำแล้วหล่อให้ท่วมเลยครับให้ท่วมยอดเลยเหลือปลายยอดโผล่จากน้ำนิดเดียวนะครับเสร็จแล้วท่านดูนะครับสังเกตหญ้าหญ้าที่อยู่ใต้น้ำหญ้าที่โผล่ขึ้นมาไหมก่อนใส่ปุ๋ยช่วงสิบห้าหรือว่ายี่สิบวันรีบดูหญ้าก่อนใส่ปุ๋ยสิบห้าวันหรือยี่สิบวันนะครับไม่งั้นท่านจะเจอปัญหาอย่างที่ผมบอกฉะนั้นเมื่อถึงสิบห้าวันปุ๊บมันมีหญ้าหลุดเมื่อถึงยี่สิบวันปุ๊บมันมีหญ้าหลุดทำไงครับระบายน้ำออกให้หมดนาเลยครับแล้วฉีดยาบีทไพริแบกนะครับบวกอะนิโลฟอสนะครับอะนิโลฟอสใช้สองร้อยห้าสิบซีซีต่อห้าไร่นะครับบีทไพริแบกใช้หนึ่งร้อยนะครับต่อห้าไร่บวกยาพิโพนิลหรือว่าไทอะมิท็อกแซมไปด้วยนะครับเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะเพื่อช่วงสิบห้าวันเนี่ยจะเริ่มมีหนอนเริ่มมีหนอนเริ่มมีเพี้ยแหละนะครับฉีดเข้าไปด้วยนะครับจะได้รอบเดียวก็เท่ากับเราฉีดยาฆ่าหญ้าสองรอบถูกไหมครับแต่เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่คือวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ทำให้ข้าวเนี่ยมันตายนะครับหลังจากเราฉีดรอบนี้เสร็จปุ๊บท่านรอสามวันหล่อน้ำเลยข้าวมันจะไปอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะครับสำหรับข้าวอายุสั้นนะอายุข้าวจะไปอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด หล่อน้ำเลยครับหล่อแล้วก็หว่านปุ๋ยตามได้เลยนะครับส่วนข้าวอายุมากเนี่ยมันจะไปอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับก็หล่อน้ำแล้วก็เตรียมหว่านปุ๋ยช่วงยี่สิบวันได้เลยอันนี้คือเทคนิคการฆ่าหญ้าสองรอบและหญ้าจะไม่หลุดมาให้พวกท่านเห็นเลยท่านทำแบบนี้สักสามปีนาท่านจะไม่เหลือหญ้าแม้แต่ต้นเดียวแล้วเมื่อท่านทำแบบนี้เสร็จใส่ปุ๋ยฉีดยาช่วงยี่สิบวันเรียบร้อยหนอนกออะไรเรียบร้อยหมดแล้วช่วงสามสิบวันเนี่ยท่านระบายน้ำออกให้แห้งเลยครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องอะไรระบายให้แห้งเลยนะครับหญ้าจะไม่หลุดเลยครับข้าวจะเดินกอแตกกอดีดินจะได้ออกซิเจนได้ทุกอย่างดีนะครับแต่ถ้าท่านทำไม่เป็นในสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปก็คือ ห้าถึงเจ็ด วันฉีดยาหล่อน้ำถ้าหล่อแล้วหญ้าหลุดหญ้าขึ้นมาจากใต้น้ำได้ระบายน้ำออกฉีดยาฆ่าหญ้าอีกรอบหนึ่งแล้วก็ระบายน้ำเข้าหว่านปุ๋ยฉีดยาจบครับยังไงหญ้าก็จบลองเอาไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับส่วนสิ่งที่อยากจะฝากบอกไว้นะครับว่า ถ้านาข้าวเราแก้ปัญหาหญ้าได้ ยังไง หลักการทำจริงๆเราก็จะปล่อยเปียกแห้งได้ แต่ถ้าเรากำจัดหญ้าไม่หมด ให้คุณเก่งเรื่องการปล่อยเปียกแห้งแค่ไหน เรื่องหนูก็ยังมีปัญหาเรื่องหญ้าก็ยังมีปัญหาอีก นะครับฉะนั้น หนู หอย แล้วก็หญ้า มันคือปัญหาของการปล่อยแห้ง นะครับ ก็ฝากไว้ว่า คิดจะปล่อยแห้ง ดูหนู นะครับให้ดี ดูหญ้าให้ดีก่อนปล่อยแห้ง อย่าเอาหลักการที่ คนพูดหรือว่าคนทำให้ดูเนี่ยมาให้พวกท่านดู ควรดูแปลงนาพวกท่านให้ดีก่อนว่า หญ้ามันขึ้นหญ้ามันหลุดไหม ลองเอาวิธีการนี้ไปทำดูครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ส่วนเสียงที่ผมแหบอยู่เนี่ยหรือว่าเสียงไม่ค่อยเพราะดีเนี่ย เกิดจากไล่นกครับ ไปก่อนนะครับ